เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาซื้อ valor pass ซีซั่นใหม่นะครับผมซึ่งมันจะเหลือแค่วันสุดท้ายเนาะถ้าเกิดในคลิปในคลิปนี้เนาะ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยผมอาจจะซื้อแค่แบบสองเก้าเก้าคูปองเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้ซื้อคัมภีร์ล่วงหน้าเอาไว้เนี่ยเราจะได้ของตามนี้เนาะจะมีพวกแพ็กเกจล่วงหน้าซีที่ครั้งที่สามสิบเจ็ดแล้วก็ skin ใหม่ของอาญาเนาะซึ่ง ซึ่งถ้าตามในรูปเนี่ยก็จะมีสถานะพรีเมียมตลอดซีซั่นแล้วก็ค่าพลังงานค่าผลงานเพิ่มขึ้นสามสิบเนาะแต่ความจริงแล้วเนี่ย ที่ผมอยากได้มากที่สุดเหมือนจะเป็นกรอบรูปเคลื่อนไหวเนาะซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าสำหรับคนที่เจอ valor pass จะรู้ดีว่ามันจะมีกิจกรรมทุกซีซั่นนั่นแหละแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเจ็ดวันเนาะในการทำซึ่งวิธีการได้มานั้นต้องคือจะต้องทำให้ valor pass นั้นขึ้นขึ้นขึ้นเวลตันให้ได้ให้ได้เร็วที่สุดเนาะซึ่งก็คือต้องใช้วิธีการเติมคูปองนั่นเองนะครับผมซึ่ง วิธีนั้นเนี่ยมันค่อนข้างแพงเนาะสำหรับ valor pass ผมเลยคิดว่าถ้าซื้อแบบ แบบล่วงหน้าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการที่ดีกว่านะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาซื้อเนาะ อ่าได้ตามนี้เนาะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อมาแล้วเนาะ
The singer with the sweetest voice has arrived. La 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 la.
และดูเหมือนผมจะได้ skin นี้มาแล้วด้วย
The singer with the sweetest voice has arrived. La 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 la.
อืม ได้เป็น skin น้องอาญามาเนาะความจริงมันจะมีอีกสอง skin เนาะคืออีก skin อีก skin แรกจะเป็นของซิปเนาะ อันนี้ไง นี่พอได้ของก็จะได้ skin นี้ นี่ นี่ก็ได้ตามภาพนี้เลยเนาะก็ จะได้ ตามที่เห็นก็จะมีซิป มี skin คิวเลนเนาะแล้วก็มีกล่อง อะไรเนี่ยอันที่มาหาค่าผลงาน valor pass แล้วก็มีเหรียญตำนาน valor pass หนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญแลกกรอบโปรไฟล์เนาะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นของที่ผมอยากได้มากที่สุดแล้วครับผมสำหรับ ในการซื้อครั้งนี้เนาะมันเป็นกรอบโปรไฟล์ที่เคลื่อนไหวได้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าเนาะ อันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมกะว่าจะค่อยสุ่มเดี๋ยวค่อยเปิดตอน เลเวล เลยตอนเป็นซีซั่นที่สามสิบเจ็ดดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่ต้องซ้ำกัน ตัวอันนี้เป็น skin ของคิวเลน ซึ่งเดี๋ยวตอนที่มันมาเนี่ยมันมาซีซั่นหน้าซีซั่นถัดไปเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวให้ดูเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูสอง skin เนาะ skin แรกจะเป็น skin ของซิป จะเป็น skin นี้ ไม่ใช่ skin นี้นี่ skin นี้
Huh? Come on!
แต่เอาความจริงมันเป็น skin ระดับ limited ก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ skin นี้ แต่ถ้าเป็นรูปภาพแล้วก็จะเป็นนี่จะเป็นรูปภาพ เป็นเป็นคณะเป็นกรรมการเนาะแต่หน้ามึงคือโกตีมากกว่า ต่อไปจะเป็นอีกอีกตัวหนึ่งเนาะซึ่งมันจะเป็น skin ของอาญาซึ่งเป็นตัวที่ เรียกว่าไงดี
The singer with the sweetest voice has arrived. La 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 la.
เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่านะเพราะว่า skin นี้มันมีเอฟเฟกต์ด้วย เอาละครับและนี่ก็คือการโจมตีธรรมดาของน้องอาญาเนาะ เหมือนจะเป็นลูกกลมๆปะ จะไป skill หนึ่งเนาะ
You better pick it up!
อุ้ยเป็นลูกบอลด้วย
The melody of the forest!
แล้วมีรูปแมวด้วย ส่วน skill สองนี่มันต้องมีคนอะ ซึ่งมันขี่ไม่ได้
La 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 la
เดี๋ยวเราดู ultimate เลยดีกว่า นี่ ultimate เฮ้ยเป็น นี่อันใหม่ด้วยมั้งเนี่ย ค่าวับยังเหมือนเดิมเนาะ
The melody of the forest!
ก็ไม่เพียงเท่านี้นะสำหรับการแค่นี้เพราะว่า skill สองมันต้องมีคน ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการรีวิวของเอ่อ valor pass ที่ซื้อล่วงหน้าของซีซั่น สามสิบเจ็ด เนาะซึ่งอาจจะมีแค่นิดเดียวเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมี valor pass ให้เก็บเนาะซึ่งการที่เราซื้อล่วงหน้ามาเนี่ยมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราได้โปรไฟล์ไม่ใช่โปรไฟล์สิเขาเรียกว่ากรอบรูปที่สวยงามเนาะแบบเคลื่อนไหวได้อะไรเงี้ย ซึ่งการที่ได้ได้กรอบ กรอบโปรไฟล์ที่มันเคลื่อนไหวมาได้เนี่ยถ้าเป็นซีซั่นอื่นคือแบบมันต้องมันต้องใช้คูปองเยอะไงแต่อันนี้คือใช้แค่ห้าร้อยสี่สิบเก้าคูปองเนาะมันก็สามารถได้แล้ว ถ้าสำหรับคนที่ซื้อมาเนี่ยมันก็จะมีไอ้ที่เป็นเอ่อ เหรียญเอาไว้แลกเนาะจะเป็นอันนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีนี่แล้วล่ะเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ก็ถ้าทุกคนชอบผมก็ช่วยกันกด like กด share กด subscribe เพื่อกำลังใจกับคนทำคลิปด้วยนะครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม